สวัสดีครับ เช้านี้เดี๋ยวผมเอารถไปเซ็ตโช้คหน่อยฮะ จริง รถคันนี้ผมเคยปรับโช้คมาแล้ว ปรับมาแล้วครั้งหนึ่งที่ร้าน ก็คือให้ช่างเขา set up ให้ เขาจะ set up เอ่อ preload compression rebound อะตามน้ำหนักตัวของผู้ขับขี่ ก็คือตัวผมนะ ก็คือเซตไปแล้วรอบหนึ่งตอนนั้นอะโจทย์ของผมก็คืออยากให้รถมันหนึบขึ้น เวลาผมจ้ำคอสะพานอะแล้วเหมือนมันโยนเกินไป ก็เลยเซตมา รถก็หนึบขึ้นเลยครับ รู้สึกได้เลย คือขับขี่เป็นรถคนละคันเลย แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าโช้คมันเซตแข็ง แข็งไปนิดนึง คือเหมาะกับขี่สปอร์ต ขี่ในสนามถนนดีๆเลยครับ โค้งดีๆ คือวิ่งในกรุงเทพกทมแล้วเจอทางขรุขระ ถนนที่ไม่เรียบอะผมว่ามันโยนโยนมากเกินไป มันกระเด้งอะมันไม่สบายงั้นวันนี้ก็เลยเดี๋ยวไปปรับอีกรอบนึงลองให้ช่างเขาปรับให้โช้คมันนุ่มเพื่อมันจะได้ซับแรงได้ดีขึ้นดูว่าจะเป็นยังไงนะแต่ไม่รู้ว่าร้านเปิดหรือยัง อยู่ไม่ไกลอะเดี๋ยวแวะไปดูเลยเนี่ยมันแข็งมากเลยครับ วิ่งแบบจังหวะเมื่อกี้กระแทกแรงมาก ผมว่ามันเหนื่อยไปวิ่งในถนนในเมืองอะเดี๋ยวไปดูกันว่าถ้าปรับโช้คให้มันนุ่มขึ้นอ่ะเอ่อไม่แน่ใจว่ามันจะปรับพี่เขาเขาจะปรับ compression หรือ rebound ครับ แต่ว่ามันน่าจะวิ่งดีกว่านี้ มันนุ่มนวลกว่านี้ ทำอะไรกันเนี่ย โอ้ตำรวจเขาฝึกขับรถกันเว้ย ผมเซ็ตโช้คที่ร้าน ยูเทิร์นช็อปนะฮะ เลียบด่วนรามอินทรา แม่งไม่รู้ว่าร้านเปิดหรือยังเนี่ยประเด็น เปิดจังว่าเปิดแล้ว ปรับโช้คได้ไหมครับ จะปรับให้มันนิ่มขึ้นหน่อยฮะ
เซ็ตโช้คเหรอครับ
ใช่ เคยเซตมาแล้วแล้วมัน มันแข็งไปหน่อยอยากให้มันนิ่มลง
อ๋อโช้คหลังนิ่มลงใช่ไหมครับ
ทั้งหน้าหลังเลยครับ
หน้าหลัง หน้าหลังนิ่มลง
ใช่ อ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับ แล้วเสร็จแล้วจะเป็นยังไง อ่าเรียบร้อยนะครับ เราปรับโช้คกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปดูว่าขี่แล้วเป็นไงนะ ร้าน U-Turn Shop นะครับ เผื่อใครอยากมาลอง ไป let's go โหนุ่มมากเลยอ่ะ เป็นคนละคันเลย เมื่อกี้ผ่านรอยต่อถนน รู้สึกเหมือนเป็นรถเดินทางมากขึ้นนะ เป็นเป็น naked แบบ road bike อ่ะ เป็นรถแบบ street อะ street use มากขึ้น โหเวลาโค้งมันก็ยังดีอยู่เลยนะ มัน มันนิ่มขึ้นก็จริงแต่ว่ามันเขาเรียกว่ามันเนียนขึ้นอ่ะ ของเดิมเวลาโค้งแบบ ทางที่ไม่เรียบมันจะดิ้นดิ้นหน่อยครับ เพราะว่าโช้คมันแข็งมาก อันนี้คือนุ่มเลย ดูดโค้งดีขึ้น เดี๋ยวไว้ไปลองแบบ ขึ้น จ้ำคอสะพานดูว่ามันมันเสียการแบบ จังหวะจังหวะคืนตัวมากน้อยแค่ไหนฮะ มันจะโยนมากขึ้นไหม เวลาขึ้นสะพานแรงๆ คือมาพูดกันเรื่องโช้คนะครับ ก็คือ เดี๋ยวนี้ก็คือ มอเตอร์ไซค์หลายรุ่นมันสามารถปรับ ปรับได้ปรับโช้คได้ครับ ซึ่งมันก็อยู่ที่ segment รถนะ เริ่มต้นแบบ minimum เลยส่วนใหญ่ก็จะปรับ preload ได้ preload คืออะไรก็คือปรับ ระยะการยุบเวลาที่เรานั่งเวลาที่เราทิ้งน้ำหนักตัวลงไปเนี่ย เวลาเราอยู่บนมอเตอร์ไซค์เนี่ยว่ารถมันจะยุบโช้คจะยุบไปมากน้อยแค่ไหนใน preload สำคัญมากเป็น basic เลยที่รถทุกคันควรจะตั้ง เวลาเราซื้อรถมาเพราะแต่ละคนบางคนหนักหกสิบ บางคนผู้หญิงหนักห้าสิบ ผู้ชายหนักแปดสิบ หนักร้อยมันไม่เท่ากันฮะ อันนี้ก็คือปรับ preload ให้มันเหมาะสมให้รถมันยุบลงไปในระดับที่เหมาะสมเนี่ยมันก็เป็น basic แล้วที่ทำให้ ช่วงล่างเราทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะ แล้วพอลดระดับที่แบบ ปรับได้ละเอียดขึ้นมาก็จะปรับ rebound กับ compression ได้ อ่าอันนี้ก็คือก็ต้อง basic ก็คือปรับเองมั่วๆเละฮะบอกเลย ก็ควรไปให้ร้านที่ มีความชำนาญเขาช่วยปรับช่วย set up ให้นะครับในเบื้องต้นจนกว่าเราจะแบบ มีความรู้มากพอระดับหนึ่งเราถึงจะมาเริ่มปรับเองเพราะผมว่ามันก็ปรับ มันก็อาศัยความเข้าใจระดับหนึ่งเลยอ่ะ คือคุณจะเปิด YouTube ลองฝึกปรับเองก็ได้นะมันก็ไม่ผิดอะไรนะ ต้องลองดูฮะ โอ้มันนุ่มขึ้นเยอะเลยนะ พอปรับโช้คมาแล้ว โอ้สบายขึ้นเยอะเลยครับผมไม่ต้องแบบขับเมื่อยแล้วสบายก้นด้วย โอเคเลยอ่ะ โอ้โห โอ้มันเก็บรอยรอยแบบรอยฝาท่ออะไรเนี่ยเก็บเนียนกว่าเดิมแบบ เยอะเลยครับแบบ เหมือนแบบรถคนละคันเลยนะ อันนี้ก็คือข้อดีของรถที่มันปรับโช้คได้ และยิ่งที่เป็น fully adjust เนี่ย ที่มันปรับได้ทั้งสามอย่าง preload compression rebound นี่มันคือมันสะดวกมากเลยคือมันตอบโจทย์ทั้งคนที่แบบ เดินทาง คนที่แบบ ขี่ดุๆขี่เร็วๆหรือว่าขี่สนามนะคือคุณแบบมีช่วงในการเล่นช่วงล่างที่มันกว้างมากเลย กว้างกว่าพวกรถที่เป็นโช้คที่ปรับอะไรไม่ได้เลยฮะ ก็อยากฝากเพื่อนๆไว้นะก็ใครที่ คิดจะเปลี่ยนช่วงล่างเนี่ย ไม่ว่าจะสมมติรถคุณเป็นโช้ค fully adjust อยู่แล้ว อยากจะเปลี่ยนเป็น Y S เป็น Öhlins เป็น Hyperpro เนี่ย ลองไปร้านเก่งๆครับ ให้เขาลองปรับโช้คให้เข้ากับการขับขี่เราดูก่อน ปรับให้มันดีที่สุดอะใช้โช้คเดิมให้มันสุดประสิทธิภาพของมันก่อนนะก่อนที่คุณจะแบบอัปเกรดเป็นโช้คใหม่นะ ผมว่ามันก็ช่วยประหยัดตังค์ได้พอสมควรเลยนะ แล้วก็อาจจะได้รู้ว่าไอ้เหี้ยโช้คเรามันดีกว่าที่คิดนะ มันสามารถเล่นอะไรได้เยอะแยะเลย ที่เราไม่รู้ โอ้โหโหดเว้ย ขอจังหวะจ้ำคอสะพานดูก่อนนะ ว่าจะเป็นยังไง เฮ้ยยังโอเคเว้ย ไม่โยนมาก จังหวะลงนี้แบบนุ่มเลย คือสรุปง่ายๆคือนิ่มขึ้นแต่ไม่ทิ้งการเกาะฮะ ผมว่านะ โอเคเลยอ่ะ โอเคก็ตัดจบเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเอา Z พันคันนี้ไปทำอะไร เดี๋ยวค่อยว่ากัน สวัสดีครับ